ชีวิตคนเราสิ้นสุดลงได้เพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบและความขัดแย้งเล็กน้อยนะคะ หนุ่มใหญ่อ้างปืนลั่นใส่เพื่อนรักดับคาที่กลางบ้านเช่า ปมแค่ค่าเช่าบ้าน 500 บาท เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ เหตุสลดจากเรื่องเล็กน้อยที่บานปลายกลายเป็นโศกนาฏกรรมนะคะ เมื่อวันที่ 28 พฤษภาคม 2568 เวลาประมาณเที่ยงคืน 20 นาทีนะคะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีได้รับแจ้งเหตุ มีชายถูกยิงเสียชีวิตภายในบ้านเช่า ในหมู่บ้านย่านบางรักใหญ่ จึงรีบเข้าตรวจสอบพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน และแพทย์จากโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุนะคะ พบว่าผู้เสียชีวิตคือนายอดุลอาดีหรือกอล์ฟอายุ 30 ปีนะคะ ถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าที่ขมับขวา 1 นัด เสียชีวิตในสภาพนอนตะแคงข้าง อยู่บนที่นอนภายในห้องเลยค่ะ ใกล้ศพนะคะ ก็พบปลอกกระสุนขนาด.38 ตกอยู่นะคะ และมีอาวุธปืนลูกโม่ตกอยู่ข้างตัวค่ะ ผู้ต้องสงสัยนะคะ ก็คือนายสมชายหรืออ่างอายุ 49 ปีนะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของผู้ตาย และเป็นน้องเขยของเจ้าของบ้านค่ะ โดยหลังเกิดเหตุนะคะนายอ่างได้ขี่รถจักรยานยนต์ Honda Wave สีขาวน้ำเงิน หลบหนีออกจากที่เกิดเหตุไปทันทีค่ะ ต้นเหตุของโศกนาฏกรรมนะคะ ก็คือก่อนเกิดเหตุทั้งสองนั่งดื่มเหล้ากันในบ้าน โดยมีเพื่อนอีกคนนึงร่วมวงด้วยนะคะ เกิดการทะเลาะกันอย่างรุนแรงเรื่องค่าเช่าบ้าน ที่นายก๊อฟติดค้างเจ้าของบ้านไว้ 500 บาท เพื่อนร่วมวงให้การว่านายอ่างเริ่มมีอารมณ์ฉุนเฉียว และมีการนำปืนออกมาแสดงนะคะ จากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้น 1 นัด ก่อนที่นายก๊อฟจะล้มลงกับพื้น โดยนายอ่างอ้างว่าปืนลั่นค่ะ จากหลักฐานและการสอบสวนนะคะ โดยกล้องวงจรปิดหน้าบ้านจับภาพขณะนายสมชายวิ่งออกมาพร้อมปืนก่อนขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีค่ะ ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะคะว่าปืนลั่นเพราะจุดที่ยิงเป็นขมับ ซึ่งต้องจ่อและเล็งนะคะ เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นการฆ่าแบบจงใจมากกว่าความผิดพลาดนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างผู้ตายกับผู้ก่อเหตุก็คือทั้งสองคนเนี่ยรู้จักกันมานานกว่า 10 ปีนะคะ เคยทำงานรับจ้างทั่วไปด้วยกัน นายสมชายมีประวัติเคยมีปากเสียงกับผู้ตายเรื่องเงินหลายครั้ง ส่วนความคืบหน้านั้นนะคะ ตำรวจได้ออกหมายจับนายสมชายและระดมกำลังตามล่าตัว พ่อแม่ของผู้เสียชีวิตร้องขอความเป็นธรรม พร้อมยืนยันว่าลูกชายไม่ใช่คนก้าวร้าวค่ะ ชีวิตคนเราสิ้นสุดลงได้เพียงเพราะอารมณ์ชั่ววูบและความขัดแย้งเล็กน้อยนะคะ ปืนก็ไม่ควรอยู่ในมือของคนที่ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ เพราะมันไม่เคยลั่นเองค่ะ ความรักความสนิทสนมไม่อาจป้องกันคนที่มีภาวะจิตใจร้อนและไร้สตินะคะ และสุดท้ายนะคะ ความรุนแรงไม่เคยให้คำตอบที่ดีกว่าการพูดคุยด้วยเหตุผลค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องกรลี่นิวส์ข่าวสดเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ